เรื่องนี้เป็นแบบโรแมนติกดราม่าเนาะเพราะฉะนั้นเลิฟซีนก็ค่อนข้างเยอะ แล้วถ้าถามว่าแบบตื่นเต้นไหมตอนเล่นเลิฟซีนมันก็ตื่นเต้นทุกทุกครั้งอ่ะ
ใช่ใช่ตื่นเต้นทุกครั้งแหละ
มันด้วยบทมันทำให้เราตื่นเต้นไปด้วยด้วยแหละเหมือนแบบ
อืมอืม
บทมันทำให้คนดูใจเต้นได้อ่ะแม้แต่ทั้งคนเล่นมันก็ต้องใจเต้นมากๆนะตอนเล่นคือเรารู้สึกว่าถ้าเราเล่นแล้วเราไม่ตื่นเต้นอ่ะคนดู
ใจเต้น จะเห็นได้ไง
จะรู้สึกอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยเลยรู้สึกว่าเออก็ถูกแล้วแต่แค่ว่าเราไม่อึดอัดที่จะเล่นกอดกันแล้วกรี๊ดหนึ่งทีอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า
จะรู้สึกได้ไง ใช่ทุกครั้งก่อนเล่นคือกรี๊ดหนึ่งที
คือมันจะมีแบบเลิฟซีนที่แบบว่าพี่ฝนให้เล่นเป็นซีนแรกที่ต้องเล่นเลิฟซีนด้วยกันในการถ่ายทำแล้วเหมือนพี่ฝนก็จัด
อือหือ
เบอร์ใหญ่มาให้เลยอะไรเป็นแบบเป็นซีนใหญ่มาให้เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
ใช่ใช่ ชุดใหญ่เลยอะ เออหัวใจเต้นดังมากอ่ะพี่ฝนว่า
เออใช่
ใจหัวใจใครเต้นแรงมาก
<laughs> เออแบบเป็นได้ยินเสียงออกมาถึงข้างนอกเลยว่าแบบมันแบบมันตื่นเต้น
<laughs> ได้ยินเสียงออกมาเลยอ่ะ
มากๆ
มีเขินๆกันอยู่ไหมช่วงนี้
ไม่นะ
ไม่อะ
<laughs> ไม่อะไม่ค่อยอะเขินปะ
ไม่ไม่
ไม่รู้อะไม่ค่อยเขินแล้วอะทำบ่อยแล้วแบบ
เอ๊ะทำอะไรอ่ะ
<laughs> ไม่รู้อะทำแบบ มันทำจนชินแล้วไม่เขินแล้วไม่เขิน
เคมีของพี่เอมี่กับบอนนี่ใช่ไหมคะโอ้ยเคมีเขาก็มีความแบบเป็นเด็กน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กเหมือนพี่สาวคนสวยกับหมาเด็กเนี่ยค่ะน่ารักดีค่ะ
เขาน่ารัก หนูว่ามันเป็นคู่ที่ลงตัวมากๆ มันด้วยความอะไรไม่รู้นะ แต่ว่าหนูว่าเสน่ห์ของเขาอะคือความธรรมชาติของทั้งสองคน
สองคนนี้เอาจริงเห็นตั้งแต่ยังไม่เข้าซีนนะคะก็ถือแบบเอ้ยเขาจะคุยกันนะมีอะไรเขาจะคุยกันตลอดเวลาเวลาเขาไม่กินข้าวก็จะไม่กินข้าวด้วยกันด้วยนะ <laughs> คนหนึ่งไม่กินฉันก็ไม่กินอะไรอย่างนี้แล้วก็คอยถามตลอดหนูไม่หิวอะลูกอะไรเงี้ยพี่กินไปสองแล้วนะ <laughs> หนูไม่กินกันเลยเหรออะไรเงี้ยอ่ะตรงนั้นพอเข้าซีนปุ๊บเรารู้สึกว่าอุ้ยเคมีสองคนนี้ทำไมมันมีอะไรก็ไม่รู้ที่แบบ ดึงดูดมากเลยเราดึงดูดให้เรามองแล้วเราก็เขินไปด้วยซึ่งสองคนนี้น่ารักมากๆค่ะ
เวลามองตัวดอกรักเล่นกับ คุณแพมคือไม่คิดว่าเราจะดูสองคนนี้เล่นแล้ว รู้สึกเขินขึ้นมาได้อะผมก็เลยงงว่าผมเขินอะไรวะมันมีความ อะไรก็ไม่รู้อะต้องให้แฟนๆเป็นคนบอกว่าสิ่งเนี้ยคืออะไรอะมันมีอยู่คิวหนึ่งมั้งที่แบบผมหน้าแดงออกมาแล้วแบบเฮ้ยมันเขินอะไรขนาดนั้นแม่ๆทักช่างหน้าช่างผมมาเออว่าเออมันเป็นไปได้เว้ยอย่างเงี้ย
หลังจากเสร็จเรื่องอะไรอย่างเงี้ยผมว่าน้องเขาค่อนข้างคุยกันเยอะนะ ว่าเหมือนเช็ค feedback กันตลอดว่าเป็นยังไงอะไรอย่างงี้เพื่อแบบถ้าเกิดคนนึงวันนี้หนักมากแล้วดู down อย่างเงี้ยอีกคนจะเข้าชาร์จหาเลยว่าแบบโอเคหรือเปล่าอะไรอย่างงี้แต่ก็จะมี space ให้กันและกัน ก็น่ารักดีครับความสัมพันธ์นี้
ไม่อยากอยู่ได้แค่ในฝันต้องทำไงถ้าครั้งต่อไปอยากจะแนบชิด